งบมันมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อมาต่อมาปีนี้ งบปีห้าเก้าหมดไปผมเป็นผู้ว่าเนี่ยก็จะมาต่ออีกทีสามร้อยกว่าล้านบอกไม่ต้องเลยเอาคืนมาเข้างบกลางไปจะได้ไปทำอย่างอื่น สามปีไม่ทำเลยจะเอาไปทำไม อยากทำไปตั้งงบมาใหม่แล้วไปขอใหม่ นี่เอาเข้าไปแล้ว เอาคืนมา มัน สามปีไม่ทำจะมาขอต่อมันจะกี่ปีกัน อย่างตรงนี้เลยตรงนี้ไปนิดเดียวนี่เมื่อเช้าไปบวงสรวงกันในยี่สิบกว่าปีผมดูแล้วผมตกใจมาก สร้างมายี่สิบกว่าปีตั้งแต่พี่ติ๋วยัง ยังเป็นรองสำนักอยู่เลยมั้งเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย แต่จะให้เสร็จปีนี้นะ ท่านประสานโยธาต้องให้เสร็จนะปีนี้ ปีที่ยี่สิบเจ็ดนี่ต้องให้เสร็จนะ มันยี่สิบหกปีผ่านแล้วนะ มันไม่รู้มันอยู่กันได้ยังไง ผมไม่เข้าใจโลกจริงๆ เอาพูดขอโทษนะบางทีผมอาจจะพูดตรงไปบ้างนะ ขอโทษ แต่ผมไม่กลัวใครโกรธหรอกนะผมพูดตรง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเนี่ย เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วผมไปตรวจเจอ แฟลตของ กรุงเทพมหานครสิบแท่งนี่ท่านท่านสภาฟังไว้ด้วยเลยนะสิบแท่งอยู่ที่หนองแขม ห้าแท่งอยู่ที่อ่อนนุชห้าแท่ง เริ่มสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สร้างเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังไม่มีคนอยู่แม้แต่ห้องเดียว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ยังไม่มีคนอยู่เลยแปดปีผมไม่รู้สร้างเอาไว้ทำไมอ่ะ ทีแรกผมนึกว่าโอ้ยเราสงสัยจะไปเลี้ยงรังนกได้แต่ละมั้งที่ว่านี้ แท่งละเจ็ดสิบหน่วย สิบแท่งเจ็ดร้อยหน่วยนี่ผม ก็เรียกมาคุยกันหมดแล้วท่านทวีศักดิ์ก่อนปีห้าเก้าได้อยู่ไหม บังคับแล้ว ปีห้าเก้าต้องมีคนอยู่ ไม่ใช่หลังปีใหม่ก็ไม่เอาปีห้าเก้าเนี่ย นี่เราตรวจพบมาสองสัปดาห์ ผมไม่เข้าใจ ข้าราชการหรือว่าลูกจ้างในกรุงเทพมหานครเนี่ย เกือบแสนคนไม่มีที่อยู่เนี่ยอย่างน้อย สามสี่หมื่นคนคนมาลงทะเบียนแย่งกันอยู่เยอะแยะหมด แต่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพมหานคร แปดปีปล่อยทิ้งไว้ทำไมอ่ะ ปล่อยไว้ทำไม อันนี้ผมฟ้องสภาด้วยเลยถ้าใครจะขออนุมัติ ขอเงินสภาไปสร้างโน่นสร้างนี่อย่าให้เลยนะ ก็สร้างแล้วไม่อยู่จะไปสร้างทำไมเนี่ยจะสร้างทำไม สร้างมาให้ผม เลี้ยง หารังนกหรือไง เนี่ยมันมันพูดไปแล้วก็โมโหจริงๆโมโหตัวเองด้วย ที่เราแต่ว่าผมเพิ่งสองเดือนต้องอภัยผมก่อนนะผมเพิ่งมาอยู่สองเดือนนะ แต่ผมก็พยายามจะรื้อไอ้สิ่งที่มันไม่ชอบมาพากลทั้งหลายเนี่ยผมเชื่อว่าท่านบางท่านก็ไม่รู้ไอ้เนี่ย สก ก็ผมเชื่อว่าไม่รู้อ่ะเนี่ยไอ้เจ็ดร้อยห้องเนี่ยไม่รู้หรอก เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยต้องให้อยู่แล้วท่านทวีศักดิ์รองผู้ว่าผมนี่รับปากแล้วว่าอยู่แน่นอน คนแย่งกันอยู่เกินแต่ไม่ให้เขาอยู่ ไม่รู้ก็อย่างว่าเขาอาจจะรอผู้ว่าคนใหม่ไว้ทำรังนก ไอ้สิ่งนี้เนี่ยเราก็พยายามผลักดันให้มันเกิด เอ๊ะผมผมจะพูดมากเกินไปป่ะเนี่ย เอากันสั้นๆก่อนดีกว่านะนะ ท้ายที่สุดนี้ก็ผมก็ยังไม่จบนะผมพูดจบคนเดียว ก็ขอขอบพระคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ภาคเอกชนภาค ภาครัฐ ตำรวจ ตำรวจทหารองค์กรต่างๆที่มาร่วมกัน ได้เสียสละเวลามาในวันนี้นะครับ ฟังแถลงนโยบายของผมแล้วเนี่ย มันอาจจะ ไม่ค่อยวิลิศมาหลาแต่ผมบอกว่าสวยนะเนี่ย ฉากสวยไหม สวย นโยบายของผมก็ต้องเร็วสั้นนาวสวยด้วยขอบคุณครับ